นะครับกลุ่มรักประชาธิปไตยนะครับกำลังเดินทางมาที่ กระทรวงต่างประเทศของญี่ปุ่นนะครับเพื่อยืนยันในการต่อสู้ในครั้งนี้ครับเพื่อไม่เอารัฐธรรมนูญของโจรนะครับ พวกเราเดินทางมาถึงนะครับรอการ ชุมนุมกันอีกครั้งหนึ่งนะครับ
เขามาไกล
สู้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  นะครับมวลชนนะครับที่
ขายไม่ทัน
รักประชาธิปไตยนะครับ ต่อต้านเผด็จการ นะครับตอนนี้นะครับ ได้เดินทางมาถึงโตเกียวนะครับ สถาน
เดี๋ยวส่งให้ด้วยนะ
กระทรวงต่างประเทศของประเทศญี่ปุ่นนะครับเพื่อมานะครับรณรงค์ในการ ไม่รับร่างรัฐธรรมนูญนะครับ แล้วก็ขับไล่คสช.นะครับ พี่น้องชาวไทยนะครับวันนี้พวกเรานะครับถึงแม้จะอยู่ต่างประเทศนะครับพวกเราไม่ ทอดทิ้งประเทศไทยนะครับพวกเราจะทำทุกวิถีทางเพื่อจะให้ประเทศไทย ได้ประชาธิปไตยสมบูรณ์นะครับ
ครับนี่คือ พี่น้อง ที่อยู่ต่างประเทศ สู้เพื่อประชาธิปไตย
ไม่ให้เกินเส้นขาวไม่เกินเส้นนี้เอานี่มา ไม่ก็ให้ข้างหลังอ่ะชู ยาวไปเลย ไม่ให้เขาไม่ให้เกิน
ข้างหลังข้างหลัง วันนี้มาที่กระทรวงการ
ถ้าเมื่อยก็เอาลง
ต่างประเทศครับผม
ไอ้ธงอ่ะ ธงมีสองอันนะ
พี่น้องที่อยู่ต่างประเทศ สู้ไม่เอารัฐบาล ที่มาจาก การทำ รัฐประหาร
เอาตัวที่เอาให้อันก่อนดีไหม
ไม่เอารัฐธรรมนูญของคสช.คือรัฐบาล ของกบฏ ที่ไม่ใช่มาจากการเลือกตั้งครับพี่น้องที่อยู่ต่างประเทศเช่นญี่ปุ่นวันนี้ออกมาแสดงสิทธิ์
อาจารย์หวานจะถ่ายทอดเปล่า
ออกมาแสดงสิทธิ์ออกมาแสดง
เบอร์เอ็ม
ความเรียกร้อง
ไปงานหวาน มา ถ่ายช้าๆเดิน น้อยเดิน อย่าเร็วอย่าเร็วช้า
นี่เริ่มได้ใช่ไหม
ให้เห็นหน้าได้เลย ให้อ่านให้
ตกลง โชคมีแถลงการของพี่โชคไหม อ่านเลย
อาจารย์น้อยอ่านอยู่
พี่น้อยอ่านเลย
ตอนนี้เลยเหรอครับ
เขาให้เริ่มเลยพี่
เดี๋ยวหรือว่าผมเอาก่อน
ผมใส่ป้ายไปไหนแล้ว
<laughs>
ข่าวไปไหนเนี่ย
ไม่มา
ข่าวไปไหนหมอมากอะ ติดธุระค่ะ ทำงานค่ะ
เอาละครับตอนนี้นะครับ ขบวนการประชาธิปไตยนะครับพี่น้องชาวไทยในต่างประเทศประเทศญี่ปุ่นนะครับตอนนี้ได้มารวมตัวกันนะครับที่หน้ากระทรวงต่างประเทศ ของญี่ปุ่นนะครับ ก็เพื่อ
พี่น้องครับ
นะครับ
ประเทศไทยของเราตอนนี้ตกอยู่ในมือของโจร ดังนั้นระบบอะไรทุกอย่าง โจรก็เป็นคนตั้ง โจรก็เป็นคนทำ โดยเฉพาะกฎหมายที่ไม่เป็นมาตรฐานแบบสากล ที่ทั่วโลกเขาใช้กัน เพราะใช้ปกป้องพวกพ้องของตัวเองให้หลุดพ้นคดีต่างๆหลายคดี แต่เอามาใช้บังคับใช้ พวกเห็นต่างพวกฝ่ายตรงข้ามยังไม่ถูกต้อง ทั้งที่รัฐบาลหลายประเทศ ได้ท้วงติง ไปหลายรอบ แต่รัฐบาลไทย รัฐบาลโจร ก็ไม่เคยฟังเสียงท้วงติง และตอนนี้ ยังพากันร่างรัฐธรรมนูญ
自分反対。私たちは自分
ถ่ายรูปมันถ่ายไม่ได้
ไปลงประชามติ รับรอง ถ้ารัฐธรรมนูญ ผ่าน ก็จะได้ไปอวดไปอ้างกับต่างประเทศว่าประชาชนยอมรับ ทั้งที่ความเป็นจริง หาอย่างนั้นไม่ประชาชนออกมาแสดงความคิดเห็น ที่ไม่เห็นด้วย ก็เอาทหารตำรวจ ไปข่มขู่ ถ้าไม่ฟังก็จะไปติดคุก โดยเฉพาะกลุ่มนักศึกษา ซึ่งเป็นคนรุ่นใหม่ ที่มีการศึกษา เป็นอนาคตของชาติในวัน ออกมารณรงค์ให้คนออกไปใช้สิทธิ์ของตัวเองให้ถูกต้อง ตามกฎหมายแบบประชาธิปไตย รัฐบาล ก็ให้ทหารตำรวจ จับไปติดคุก แบบล่ามโซ่ ทุกคนทำเหมือนว่า น้องๆเขาเป็นโจรผู้ร้าย ข้อหาร้ายแรงมาก ดังนั้นพวกเราก็เป็นคนไทยสัญชาติไทยอย่างถูกต้อง ที่มาทำมาหากินอยู่ในประเทศญี่ปุ่น จึงทนไม่ได้ที่เห็นคนไทยถูกกดขี่ถูกรังแก จากภาครัฐอย่างไม่ถูกต้อง และไม่เป็นธรรม พวกเรา จึงรวมตัวกันมาที่หน้ากระทรวงต่างประเทศญี่ปุ่น เพื่อจะให้คนญี่ปุ่นได้รับทราบและคนทั่วโลกให้รับรู้ ถึงความเดือดร้อน ของพี่น้องที่อยู่ประเทศไทย สิทธิเสรีภาพของคนไทยต้องได้รับการปฏิบัติอย่างเท่าเทียมกัน ทุกคน อำนาจประชาธิปไตย ต้องเป็นของประชาชนคนไทยทุกคน และพวกเราทุกคนที่มาวันนี้ ขอประณามรัฐบาลเผด็จการ และไม่ขอยอมรับ เผด็จการรัฐประหาร และไม่ยอมรับ รัฐบาลโจร รัฐมนตรีโจร เผด็จการจงพินาศประชาธิปไตยจงเจริญ ผมมีภาพประกอบครับ
ประมาณ33หรือ34คนครับ
ภาพนี้นักศึกษา
ก็รีบถ่ายรีบกลับ
ภาพนี้นักศึกษาคนนี้จบปริญญาโท ออกมารณรงค์อย่างถูกกฎหมายไม่ผิดกฎหมาย ให้คนไปใช้สิทธิ์ของตัวเองให้ถูกต้อง แต่รัฐบาลโจรส่งทหารกับตำรวจ มาสุดกระซาก ลากไปจับไป แบบนี้ครับ แถม นี่ครับ
พี่โยธิน
ดูภาพ
พี่โยธินหันหน้ามาทางนี้ครับ
ดูภาพนะครับ อันนี้คือนักศึกษาที่ไปด้วยความบริสุทธิ์ใจไปเรียกร้องให้คนลงรณรงค์ให้ไปใช้สิทธิ์เลือกตั้งอย่างถูกต้อง แต่รัฐบาลโจรก็ไปจับ แถมไม่พอยิ่งร้ายไปกว่านั้น เป็นภาพนี้ครับพี่น้องยอมรับได้ไหมครับนักศึกษาไม่ใช่โจรผู้ร้ายจับล่ามโซ่ ล่ามโซ่ทุกคนครับเหมือนผู้ต้องหาที่มีข้อหาที่ร้ายสกัดที่ประเทศอื่นเขาไม่ทำกันแต่ประเทศไทยทำ นี่ฮะพวกเรารับไม่ได้ยังมีอีกหลายเยอะยังมีหลายข้อหลายอย่างหลายเรื่อง ที่พวกเขาทำ ฝ่ายตรงข้ามทำอะไรผิดหมด แต่พวกที่พวกตัวเองทำอะไร ถึงจะเป็นข้อหาทกันก็ไม่ผิดอันนี้ดูนะครับ น้องๆของนักศึกษาถึงจะปล่อยตัวโดยความกดดันของต่างประเทศ แต่ตอนนี้ ก็ทำให้เขามีปมด้อยมีตราบาปที่จับเขาล่ามโซ่ เหมือนผู้ต้องหา ร้ายกาจดูนี่ฮะ พี่น้องครับ ดูสิครับประเทศไทยทำกับคนบริสุทธิ์ทำกับคนมีการศึกษาที่เขามารณรงค์ ครับ นี่ฮะ ยังมีอีกเยอะครับแต่ผมจะขึ้นมาได้แค่นี้ผมทำได้แค่นี้ให้ทุกคนได้ทราบ ครับ นี่นะฮะ นักศึกษาผู้บริสุทธิ์จับล่ามโซ่หมดครับเป็นหาล่ามโซ่หมดที่ประเทศไหนเขาไม่ทำกัน ดังนั้นเรามาต่อสู้วันนี้ เรามาต่อสู้วันนี้เรามาแสดงพลัง รัฐธรรมนูญโจรเอาไหมครับ ไม่เอารัฐบาลโจรเอาไหมครับไม่เอาประยุทธ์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  ประยุทธ์ ประยุทธ์ อำมาตย์ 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 ประยุทธ์ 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 ครับขอบคุณมากครับ เอาเชิญครับ
คุณน้อยพูดหน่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 อย
สักหน่อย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 
เอาครับ
นะครับมาช่วยกันนะครับตอนนี้นะครับเขาได้โอกาสประมาณ30 นาทีนะครับเลยครับ
ครับอาริกาโตโกไซมัส คือพวกเราอยู่ต่างแดนต่างประเทศอัดอั้นตันใจครับคือ ถึงจะอยู่ ต่างประเทศพวกเราวันนี้ก็มาชุมนุมเพื่อเรียกร้อง ให้ประเทศของเราสงบ รัฐบาลที่ ไม่ใช่มาจากการเลือกตั้งพวกเราก็ไม่ยอมรับ พวกเราคือไม่ยอมรับครับ ขอบคุณครับอาริกาโตโกไซมัสขอบคุณครับขอบคุณครับ
ครับ คุณน้อยคุณน้อยให้กาโนโหวตนะครับ โหวตโนไม่ใช่โนโหวตนะครับโหวตโนนะครับ คือ เราต้องบอกให้พี่น้องขยายข่าวไปเมืองไทยนะครับบอกว่ากาไม่เอารัฐธรรมนูญตัวนี้ขึ้นมานะครับเราจะต้องเขียนเองทำเอง นะครับฉะนั้น เราหยุดแค่นี้เราไม่ใช่อยู่แค่นี้กลับไปบ้านแล้วก็ไปหยุดก็ไม่ได้นะครับเราก็ต้องช่วยกัน มันก็ทุกอย่างที่มันจะทำทหารมันอยากทำอะไรมันก็ทำเรือดำน้ำมันมาทำหาอะไรใช่ไหมมันจะไปจับปลาเหรอมันจะไปทำอะไรใช่ไหม
ประชาชนจะอดตายหมดแล้ว
กองทัพอากาศก็จะ กองทัพอากาศก็จะไปซื้อเครื่องบินมันจะมาสู้กับใครเพราะมันต้องการสู้กับพวกเราไงใช่ไหมมันเตรียมไว้เพื่อสู้กับพวกเรา
ชี 200 ก็ใช้งานได้ดีดี
นะครับฉะนั้นพวกเรานะครับช่วยกันช่วยกันนะครับไม่ว่าที่นี่แล้วก็ช่วยขยับขยายจากเพื่อนฝูงไปนะครับ มือถือของท่านคืออาวุธสำคัญที่สุดนะครับ มือถือของท่าน เราจะต้องสู้ด้วย
ปฏิวัติประชาธิปไตย ลาลาลาปฏิวัติประชาธิปไตย ลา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 ปฏิวัติประชาธิปไตย ลาลาลาปฏิวัติประชาธิปไตย ประเทศไทยรวมเลือดเนื้อชาติเชื้อไทย อยู่กันไป ไพรฟ้าสามัญชน
อาณาถาโง่จนเจ็บ ปิดปากไว้ไม่พร่ำบนโลกเปลี่ยนวนคนงานสร้างชีวิตใหม่
มืดมนมางชนชั้นกลิ้งกรอกหลอกลวงโหดและหวงอำนาจฟาดฟันบรรลัย
รายเวทมนต์พูดลาหลอกเผด็จการพลานพวงไพรประเทศไทยคนไทยไม่มีเสรี
ปฏิวัติ ประชาธิปไตย คนไทย ได้มีศักดิ์ศรี ชีวิต จิตเราต้องมี แผ่นดินนี้ เท่าเทียมทั่วไทย ลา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 ปฏิวัติประชาธิปไตย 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 ลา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 ปฏิวัติประชาธิปไตย
ประเทศไทยรวมเลือดเนื้อเพื่อทุกคน ประชาชนคืออำนาจอธิปไตย
ต้องตอกย้ำให้จำมั่นไม่สั่นคลอนล้อลวงได้ประชาธิปไตย รับใช้ของไทยนิรันดร์
ลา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 ปฏิวัติประชาธิปไตย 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 ลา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 ปฏิวัติประชาธิปไตย
ประเทศไทยรวมเลือดเนื้อชาติเชื้อไทย อยู่กันไปไพรฟ้าสามัญชน
อนาถาโง่จนเจ็บปิดปากไว้ไม่พร่ำบ่นโลกเปลี่ยนวนคนวางต้องชีวิตใหม่
มืดมนหมางชนชั้นกลิ้งกลอกหลอกลวง โหดและหวงอำนาจฟาดฟันบรรลัย
ได้เวทมนต์พูดไฟหลอกเผด็จการพานพวงไพรประเทศไทยคนไทยไม่มีเสรี
ปฏิวัติ ประชาธิปไตย คนไทย ได้มีศักดิ์ศรี ชีวิต จิตเราต้องมี แผ่นดินนี้ เท่าเทียมทั่วไทย ลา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 ปฏิวัติประชาธิปไตย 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 ลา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 ปฏิวัติประชาธิปไตย
ประเทศไทยรวมเลือดเนื้อเพื่อทุกคน ประชาชนคืออำนาจอธิปไตย
ต้องตอกย้ำให้จำมั่นไม่สั่นคลอนล้นลวงได้ประชาธิปไตยรับใช้ของไทยนิรันดร์
ลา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 ปฏิวัติประชาธิปไตย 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 ลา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  ปฏิวัติประชาธิปไตย